โอเคครับสวัสดีครับผม อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยโบ๊ทครับเศรษฐีเจริญทรัพย์นะครับผม วันนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินตามภาษาครับ เสี่ยโบ๊ท จอมลงทุนนะพี่น้อง บวกน้อยๆนี่เราเสียวไมโครวิทออกให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะจับปลากันนะพี่น้อง มื้อเช้ามาเห็นปลาตัวใหญ่อยู่ มีบ่มีบ่ โอ้ยจานอดบ่เศร้าหาเลยวะ โอ้ตักเอาต่อ ตักเอาต่อออกซื้อ ฟันมีปลาไหลครับ ยังไม่เจอตัวนะพี่น้อง สระลูกนี้ไม่ใหญ่ครับนิดเดียว สระน้อยๆพี่น้อง แต่จกน้ำอยู่นี่ผมว่าเมื่อแรงเมื่อไหร่จังสิบก
หาปลาเอียนใช่ไหม
อะ
ปลาเอียนเราก็ปลาไหล
ปลาไหลครับผม
ปลาเสียตามาหาปลาไหลนะคะ
ลองมากินปลาไหลหนองบัวลำพูเบิ่ง
เสียตามาประกับบ้านง่ายแล้วสั่นดีใจสาวน้องบัวลำพู
เดี๋ยวมื้อแรงเขาต้องได้กินต้มปลาไหลใส่เอียนครับพี่น้อง <laughs>
จัดไปค่ะ อันนี้เฮ็ดงานชั่วโมงค่ะ
เจ๊แฟงครับ เศรษฐีเจริญทรัพย์ ที่จริงเขาไปเอาทอมาดูดน้ำข้าวเดียวนั่นดิ ทางคุณมันสูงครับมันเป็นน้ำบ่ออก ก็จะให้ขุดสระตรงนี้ครับนี่จะขุดสระใหม่เลย เราต้องได้กินปลาไหลครับวันนี้ เราต้องได้กินปลาไหลหนองบัวลำพู เสียโบ๊ทนี่ครับ โอ้ยขับไปเอาทอมาสูบนี่มันก็แข็งบกแล้วแต่เช้านี่ เจ้าของนาเพิ่งมาสั่งครับว่าให้เอาออกเลยสั่นโอ้ ได้อาจารย์ออด โจกอยู่นี่สามมือสีบกให้ซ้ำบ่อย <laughs> มันเลิกวะนี่ ลองจิ้มเมืองเลิกวะ แกเห็นไหมนี่จิ้มเมืองเลิกวะนี่ แกไม่เห็นครับ โอ้ มันสิบกง่ายบ่นี่อาจารย์ โอ้ย <coughs> จานออดจอมลงทุนครับ เสียบดสั่งลุย โอ้ยบกง่ายวะเนาะวันนี้จะได้จับปลาพุ่นละบ้าง เดือนสิบกนี่มื้อแรงพุ่นละพี่น้อง มันสิบกง่ายบ่ล่ะจาน <laughs> โอ้ยเนาะ มาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้อง น่าจะมีปลาไหลอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าทางนี้มัน เป็นที่หู้ๆไง อาจจะมีอยู่ครับ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ออดเอาน้ำออกให้เบิดก่อน จังสิฮู้ว่า มีหรือบ่มี โอ้กระไหลอยู่เด้อเนาะแป๊บเดียวน้ำเต็มให้หน้าล่ะ พนักงานสิพาไปเลยแง่ครับพุ่นสองไอ้ เดี๋ยวสิไปครับคุณแผนน็อตครับมานี่ กับอาจารย์ปอ ผ่านปอผ่านปอ สายหมันครับผ่านปอสายหมัน สิพาไปเลยแง่ข้องกับปอมาสั่น เขาท่าละบัดนี้มื้อนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มีป่าอยู่เด้นี่ มื้อเช้าเห็นขึ้นมีตัวใหญ่เด้ เจ๊ลงไปเบิ่งเบิ่งเลิกทำไรนี่
เอาลงไปให้หนูแน่
<laughs> ไปตัวลง
ไปลงไป
ตัวลงให้ไหมเดี๋ยวถือกล้องให้มา เดี๋ยวจะให้ลอยเจ๊แฟงลงน้ำครับ
มีปลาโลมาอยู่นะคะ
<laughs> โอ้ยมันบ่บกง่ายดิที่จริงนะคันเราบอกให้สูบน้ำเขาไปเอาแนวดูดน้ำมาแต่เช้า สิบกแล้วเด้นี่ บ่เป็นหยังครับ เฒ่าแก่เขาน้ำมันหลาย อยู่ให้เรามีบ่อน้ำมัน เขาก็ลงทุนได้ <laughs> โจกอย่างเดียวครับผม โอ้ เร็วจัดครับพี่น้อง จานนท์ ต้องทำเวลาครับบริษัทโบโบกง่ายเลยพี่น้อง นี่ เอาไมโครมา สาน้ำมันนี่ จังวะจังวะ มีปลาติดขึ้นไปนะบัว โอ้น้ำทั่วเกือบทั่วให้แล้วครับ โอ้เจ๋ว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  พูดอ่ะ นายพานยางออมสาแล้วบัดนี้ โอ้ยอยู่นี่ก็ อยู่ซ้ำพี่ซ้ำน้องครับ เพิ่นก็เบิ่งดีอยู่นี่ หาข้าวหาน้ำสู้กินอยู่ครับ ว้ยมันสิหัวสักลงสางเด้ <laughs> เฮ้ยก็จะเป็นไปก้มครั้งเนาะ <laughs> เตรียมเครื่องมาเรียบร้อย <laughs> เว้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา ต้องเอาเอี้ยนแท้ไหมเอี้ยนโคกเอา คุณแผนน็อตไปย่างหาหุ่นแย่แล้วพี่น้อง โอ้บกไปไล่เติบด้วยครับนี่แป๊บเดียวนี่ประมาณ10 นาที กำออกกำออกข้าวหนึ่ง บ่เกิน ครึ่งชั่วโมงน่าสิเรียบร้อยนะครับ หัวมันเลิกทำไหนได้นี่ ตายหลายจานอด เวียนหน้าเวียนตา <laughs> อยู่นี่ก็ม่วนอยู่ครับมาอยู่เล่นกับอาจารย์ออด จักสิไปทางไหนพี่น้อง หาเล่นหามวนทางนี้เบิ่งบ้านเมืองเงืองเพิ่นอยู่กับทีมงานก็ดีดีเฮ้ย อุ้ยปลาปลาออด ปลาโอ้ย นั่นนั่นนั่นพูดพูดพูด <laughs> พูดเอาไปพูดเอาไปพูด โอ้ได้แล้วครับมันแล้วครับหนึ่งแต้ม <laughs> ไอ้ตัวหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยว่ามันไปน้ำน้ำนี้เนี่ยก็ว่าจาก เดี๋ยวมันกระโบกเนาะมันอยู่ทางโคกวันนี้ ได้ละตัวหนึ่ง เอาต้มปลาคอตัวหนึ่งใส่เห็ดเฟี้ยงจักกระสอบปุ๋ยหนึ่งเลยได้อยู่ดอกแล้วเพิ่นเอามาอยู่หั่น
บ้านเมียทางไหน
ได้ครับ
เมียเมื่อไหร่
ยังบ่จักเลย บ่มีมือ
ว่ากันเมียกับเมียทั้งรถตังทั้งแม่ไปเอาเฮ็ดไปกิน
<laughs> โอ้ ประมาณ20 นาทีครับเนี่ย วงไปเครื่องนึงแล้วอีก
ขนาด
<laughs> ลงทุนขนาดนั้น นี่ขนาดซะเอาไมโครจกน้ำหมอคือเองพอได้ไก่สิพอได้ต้มแล้ว อุ้ยปลามันขึ้นไหม มีปลาอยู่ด้วยนี่
ปลาหลายอยู่ เป็นดินนี่สิปลา
แม่นครับ
นี่ห่างยานี่
มีปลาแท้แล้วมันนี่ไปกินต้มปลาแท้ ไก่สิพอได้ต้มแล้วล่ะ เห็นเราจกน้ำออกจากข้าวหนึ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวต้องรอติดตามกันครับว่า จะได้ปลาไหม โอ้ยเธอศีรษะน้ำบกพี่น้องอีโดนเติมพี่ดอก ว่าแต่เครื่องชั่วโมงมันสิบกมันหรอบ่แม่นแนว โอ้ จารอ็อดก็เร็วเหมือนกันครับเนี่ย เร็วเหมือนกันครับ โอ้ยบ่เลิกตัวนี้ ยังเพียงหัวเข่านี่
ประมาณศอกนึงอะไร
ใกล้ใกล้บกแล้วครับ ต้องรอติดตามกันเด้อพี่น้องว่าสิมานบ่มื้อนี้ เร็วจัดครับจารอ็อดฟืดฟาดฟืดฟาดเลย <laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องรอติดตามมันครับว่าจะพอได้ป่ะ นี่มันสิหัวสักดิ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ